แต่พยาบาลทั้งหลองเสา
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีช่อง
ตอหม้อเลย
YouTube นะครับผม
ตอหม้อเลย
วันนี้นะครับก็ พามาฟัง เจ้า ไดเวอร์ แรค นะครับ รุ่น ไดเวอร์ แรค รุ่น PA นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าจัดซื้อเรียบร้อยนะครับผม ก็เช็ดเช็ดก่อนนะครับ สนิมฝุ่นเยอะ <laughs> นี่ครับผม ไม่ได้สนิมนะครับ ฝุ่นมันเยอะนะครับ ครับ ก็จะพามา ลองเสียงนะครับ รุ่น ไดเวอร์ แรค นะครับ บี บี เอ็กซ์ รุ่น PA นะครับผม รุ่นนี้ก็ขายให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้าก็ได้มาอัดคลิปนะครับว่า มาฟังน้ำเสียงกันว่าเสียงมันดีขนาดไหนนะครับ ก็จะใช้เจ้า PA หนึ่งพันสามร้อย ตัวนี้ขับเบสข้างละสี่นะครับผม แล้วก็ PA หนึ่งพันสามร้อย แท่นบนตัวนี้ขับกลางนะครับผม ข้างละสองนะครับ ก็ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ PA หนึ่งพันสามร้อย รุ่นนี้ยังไม่มีเจ้าของครับ ท่านไหนที่หาอยู่ จัดเลยนะครับ รุ่นนี้ครับ แรงๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมตู้ลำโพงใช้อะไรที่ขับ อ่า ไม่ใช่นะ ขออภัยครับ ลำโพงตัวไหนนะครับ ที่เปิดในขณะนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตู้ ดับเบิลยู เอส เอส นะครับ อ่า ตัวนี้ลูกค้าจากพระอาจารย์เพชรบูรณ์นะครับผม จัดซื้อเรียบร้อยนะครับ ก็ จะลองเทสให้พระอาจารย์นะครับ ก็น่าจะอีกอาทิตย์นึงนะครับ ก็เสร็จพอดีสมบูรณ์แบบนะครับผม ก็ใช้กลางเป็นของเราก่อนนะครับ เป็นกลางอาร์เมเจอร์นะครับผม ข้างละสองนะครับผม มาดูด้านหลังครับ ต่อกันยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อแบบนี้เลยครับ ต่อแบบบ้านๆนะครับ ก็คือเส้นหนึ่งมันออกมาสี่เส้นนะครับ ก็ เส้นนี้สองเส้น โยงมาหาตัวนี้ ตัวนี้โยงมาหาตัวนี้โยงไปตัวนี้นะครับผม ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้โยงไปฝั่งนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผม นู่นนะครับ อาจารย์ครับเห็นอยู่เนาะ ลงมาหากันตัวนี้เป็นสี่ใบพอดีนะครับ ข้างละสี่นะครับผม แล้วตู้กลางนะครับ ก็จะต่อ นี่เห็นไหมครับ สองใบนะครับ อาอาจจะสะท้อนแสงก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับ ต่อแบบนี้กันเลยครับ ต่อแบบบ้านๆนะครับ ไอตัวบนนี้มันเป็นแหลมเฉยๆครับ ผมก็ต่อรวมไปเลยนะครับผม นี่ครับ ก็เครื่องเสียงบ้านๆนะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ จัดเลยครับพี่น้องครับ มาที่ร้านผมนะครับ มีทุกแบบนะครับผม จะเอาแบบไหนนะครับ แรงๆก็มีนะครับ เข้ามาเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ว่าเจ้า บี บี เอ็กซ์ ตัวนี้จะแรงขนาดไหนนะครับผม อ่ะ มามาฟังกันครับผม
M C Boys. Idol na, Gising pa.
ระยะประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ
Mix Club. This is Playboy. D J Raycoms. D J Raycoms.
ครับก็แรงอยู่นะครับ ตัวนี้สุดยอดเลย power ตัวนี้นะครับที่ดันนะครับ นี่ครับเป็นตัวเจ้า พี เอ พันสาม นะครับ เป็นรุ่นของมันนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์เยอะมากครับตัวนี้ขับ สิบแปดข้างละสี่ได้ครับตัวนี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ สามารถอสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ตาม YouTube นะครับ ตัวนี้นะครับขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อแท่นนะครับผม ท่านไหนที่หา power แรงๆอยู่ก็จัดเลยครับพี่น้องครับผมไม่ผิดหวังครับผม ก็ บี บี เอ็กซ์ ก็ มีเจ้าของแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ขายไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ P เหลือแต่ power พี เอ รุ่น พันสามร้อย ครับที่ยังไม่มีเจ้าของครับรอเจ้าของมาสู่ขออยู่ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เอามาอัดคลิปให้อาจารย์ได้ชมกันคร่าวๆนะครับผมสวัสดีครับ